และในวันนี้เราจะมาพูดถึงดีลของแกเรตเบลที่กำลังจะไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งดีลยักษ์ใหญ่เลยสำหรับลีก MLS ที่จะมีนักเตะระดับโลกอีกคนไปโลดแล่นอยู่ในลีกกับทีม LAFC ที่ได้เบลมาในราคาคุ้มแสนคุ้ม แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าในการที่ดีลนี้จะสำเร็จได้เนี่ยมีผู้อยู่เบื้องหลังที่ทุกคนรู้จักกันดี ซึ่งเขาก็คือเดวิดเบคแฮมนั่นเอง ทั้งๆที่เจ้าตัวก็เป็นเจ้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่แท้ๆ และก็เคยเล่นให้กับทีม LA Galaxy ก็ไม่ได้ดูจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับ LAFC เลยแม้แต่น้อย แต่ทำไมการมาเล่นในอเมริกาของเบลถึงทำให้เดวิดเบคแฮมได้เงินเข้ากระเป๋าไปราวๆ2,700,000 บาทเลยทีเดียว มันเป็นเพราะเบคแฮมรู้จักกับเบลเป็นการส่วนตัวอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นค่านายหน้าที่แพงเกินไปหรือเปล่า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สรุปง่ายๆเลยไอการได้ผลประโยชน์ครั้งนี้ของเบคแฮมเนี่ยมันมาจากระบบการซื้อขายตัวของ MLS ที่แตกต่างจากลีกอื่นๆในยุโรปที่เราคุ้นชิน เพราะการซื้อขายตัวปกติทั่วไปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการดีลกันระหว่างสโมสรกับสโมสรและตัวของนักเตะเองถูกไหม แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยพอมีทีมหลายทีมสนใจนักเตะคนเดียวกัน มันก็เลยทำให้เกิดการแข่งขัน ทีมแต่ละทีมก็จะต้องเสนอราคาที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งมันก็เลยทำให้ราคานักเตะในตลาดปัจจุบันเนี่ยมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้น MLS เนี่ยที่ไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นในลีกตัวเอง ก็เลยสร้างกฎขึ้นมาว่า ทุกทีมที่อยู่ในลีกก็เป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของบริษัทที่ชื่อ MLS ดังนั้นพอทีมไหนที่อยู่ในลีกต้องการจะเซ็นสัญญานักเตะเข้ามา นักเตะจะต้องทำสัญญากับทาง MLS ไม่ใช่ทางสโมสร และเพื่อป้องกันไม่ให้แต่ละทีมจะต้องเสนอราคาสู้กันกับอีกทีม เพื่อจะแย่งนักเตะคนเดียวกันเนี่ย MLS ก็เลยสร้างกฎอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Discovery List ซึ่งก็คือการให้ทีมแต่ละทีมในลีกเนี่ยส่ง list รายชื่อนักเตะที่สนใจมากถึง 7 คนไปให้กับทางลีก และถ้าหากมีทีมอื่นมาต้องการนักเตะใน list ของเรา ทีมที่มาทีหลังก็จะต้องตกลงกับทีมที่มาก่อนนั่นเอง เรียกง่ายๆว่ามันก็เหมือนกับระบบจองนั่นแหละครับ ซึ่งในกรณีนี้ทีมอินเตอร์ไมอามี่ของเบคแฮมก็ได้ list ชื่อของแกเรตเบลเอาไว้ก่อน พอเมื่อ LAFC อยากจะดึงตัวเบลเข้ามา ก็เลยต้องให้ไปเคลียร์กับทางอินเตอร์ไมอามี่ให้เรียบร้อย ซึ่งนั่นก็คือการจ่ายค่าฉีกใบจองเป็นเงิน 75,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็2,700,000 บาทนั่นเอง จากนั้นก็ทางสะดวกและปิดดีลมาได้เป็นที่เรียบร้อย ก็อยากจะรู้ว่าแฟนบอลมีความเห็นยังไงบ้างกับระบบการซื้อขายตัวของ MLS จากที่ผมอ่านคอมเมนต์ดูของแฟนบอลต่างชาติ หลายๆคนก็พูดว่านี่มันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับระบบการรวมอำนาจหรือระบบคอมมิวนิสต์ ซึ่งมันก็ทำให้ลีกนั้นอยู่สูงที่สุดอยู่เหนือสโมสรทุกสโมสร และมันก็ทำให้ง่ายต่อการควบคุม จะดีลอะไรจะทำอะไรก็ต้องผ่านลีกที่เป็นเหมือนยานแม่ ซึ่งข้อดีมันก็คงเป็นความเป็นระบบของมันเนี่ยแหละ แต่หลายๆคนก็บอกว่าไอ้ Discovery List เนี่ยมันก็ไม่ได้จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดสักเท่าไหร่ เหมือนกับว่าราคานักเตะมันก็เฟ้อสูงขึ้นอยู่ดีตามมูลค่าตลาดที่สูงขึ้นในปัจจุบันนั่นเอง แล้วแฟนบอลมีความเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูมาได้นะครับ และก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผม